สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับสำหรับวิดีโอนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟน 2 รุ่นจากทางแบรนด์ Samsung นะครับแล้วก็เป็น 2 รุ่นที่แก้วได้มีโอกาสทำรีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันไปครบเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอนะว่าสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้ราคาห่างกันประมาณ 10,000 บาทเนี่ยเขาจะเลือกตัวไหนมาใช้งานดีเนาะเพราะว่าดีไซน์ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับประสิทธิภาพตัวเครื่องก็ถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะ รวมไปถึงในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยได้มา 3 ระยะเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S23 FE เครื่องนี้ แล้วก็ Samsung Galaxy S23 Plus เครื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้เนี่ยแก้วมีโอกาสได้ใช้งานอยู่กับเขามาค่อนข้างนานมากๆนะครับ เครื่องนี้ประมาณเกือบๆจะ 3 เดือนแล้ว ส่วนเครื่องนี้ถ้าเกิดใครที่ติดตาม Mobile Photographer มาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยจะรู้ว่าแก้วใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักตั้งแต่เขาเปิดตัวออกมาเลยนะ ก็ใกล้จะครบ 1 ปีแล้วนะครับ รุ่นน้องที่เพิ่งออกมาราคาถูกกว่า 10,000 บาท จะสู้รุ่นพี่ได้สักแค่ไหน แล้วก็ในระดับราคาที่ต่างกันประมาณ10,000 กว่าบาทเนี่ยตัวไหนจะเหมาะกับใคร วันนี้เล่าให้ฟังครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานออกแบบตัวเครื่องของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้แก้วให้ทุกคนดูกันแบบนิ่งๆก่อนเลยนะ ลองสังเกตดูว่ามีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ คือถ้าเกิดเราดูแค่แว็บเดียวเท่านั้นเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่า overall design ของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้เนี่ย มันมีความคล้ายกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาหลังเนี่ย ที่ใช้วัสดุเป็นกระจกเหมือนกัน การจัดวางสิ่งต่างๆบริเวณฝาหลังก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะมีแค่แฟลตที่ตำแหน่งมันจะเยื้องๆกันเนาะทุกคนลองดู เห็นปะมันจะเยื้องกันนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็พวกตำแหน่งในการจัดวางปุ่มกดต่างๆเนี่ยอยู่ด้านเดียวกันเป๊ะนะครับ ก็คืออยู่ด้านขวามือของตัวเครื่องเนาะ แล้วก็บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ พวกพอร์ต USB Type C ไมโครโฟน ลำโพงไปจนถึงช่องใส่ซิมเนี่ย อันเนี้ยจะมีความต่างนิดนึงเนาะ พวกพอร์ตต่างๆจะเหมือนกัน แต่ว่าช่องใส่ซิมของ Samsung Galaxy S23 FE เนี่ย เขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ ดูนะดูนะ นี่ย้ายมาอยู่ด้านบน ซึ่งด้านบนของ Samsung Galaxy S23 Plus เนี่ยจะมีแค่ช่องไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้นะครับจะมีความคล้ายกันมากสักแค่ไหนนะ แต่ว่าจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกได้ถึงความแตกต่างง่ายมากๆนะครับ นั่นก็คือ feeling ในการจับถือใช้งานนั่นเองนะ สมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้เนี่ยวัสดุเฟรมตัวเครื่องของเขาจะเป็นโลหะเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าลักษณะในการทำพื้นผิวโลหะแล้วก็เนื้อโลหะเนี่ยจะมีความแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะ ถ้าเกิดเป็น Galaxy S23 FE เนี่ยจะเป็นเฟรมที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ลักษณะในการทำพื้นผิวของเขาเนี่ยจะมีความด้านๆเนาะ คือมันจะให้ feeling ที่แบบมันดูแข็งแรงนะ แต่ว่าถ้าเทียบในเรื่องของความพรีเมียมเนี่ย มันสู้ armor อลูมิเนียมใน Samsung Galaxy S23 Plus ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยทั้งแข็งแรงทั้งมีความบางแล้วก็ มีการเล่นแสงที่ดูสวยงามกว่านั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวแล้วแก้วก็ยังชอบเฟรมตัวเครื่องของ Samsung Galaxy S23 Plus มากกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงของลำโพงคู่ในสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้กันนะครับว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มกันที่ Galaxy S23 FE เครื่องนี้กันก่อนนะครับ เริ่มที่ 50% นะ ลองฟังนะ อันนี้คือ 50% นะ ต่อไปจะเป็น 100% นะครับ
Something's wrong, I feel it circling like vultures round my brain. Couldn't see this danger in your eyes.
มาลองฟังของ Galaxy S23 Plus มั่งนะ เริ่มที่ 50% เหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็น 100% นะ
Something's wrong, I feel it circling like vultures round my brain. Couldn't see this danger in your eyes.
ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของเสียงลำโพงคู่ของสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้นะ คือต้องบอกว่ามันเป็นลำโพงคู่ที่ใช้งานได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามันจะมี character ของเสียงเนี่ยที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันชัดเจนนะ อย่าง Samsung Galaxy S23 FE เนี่ยมันจะโฟกัสไปที่เสียงกลาง เสียงร้อง แล้วก็ความดังของตัวลำโพงเป็นหลักนะครับ เวลาที่เราเปิดเสียงลำโพงเนี่ยสักประมาณ 50% เนาะเสียงดังกว่าเปิด Galaxy S23 Plus ที่ประมาณ 70% ซะอีกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของมิติตัวเสียงแล้วก็รายละเอียดในพวกของเสียงพวกเครื่องดนตรีต่างๆ เวลาที่เขาแยกชิ้นเครื่องดนตรีเนี่ย Samsung Galaxy S23 Plus เครื่องนี้จะยังทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้เราพลิกกันมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ สมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้เนี่ยรูปแบบหน้าจอจะเหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นจอ flat หรือว่าจอแบนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอไม่เท่ากันนะ Galaxy S23 FE เครื่องนี้จะอยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับ แต่ว่า Galaxy S23 Plus เครื่องนี้จะอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ panel หน้าจอกันบ้างนะ ใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X ทั้งคู่เลยนะครับ มีค่า refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ resolution เนี่ยอยู่ที่ Full HD Plus นะ รองรับคอนเทนต์ที่เป็น HDR เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ จะเอาไปดูคอนเทนต์สตรีมมิ่งบน Netflix หรือว่าบน YouTube เนี่ย เปิด 4K ได้ เปิด HDR ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ในเรื่องของการ touch เวลาที่เราใช้งานตามปกติเนี่ย เวลาที่เล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าเน้นใช้งานที่เป็น daily use อะแก้วบอกเลยว่า feeling การ touch ที่ได้นะ มันไม่ต่างกันเลย มันมีความใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็ touch ได้ติดนิ้วดีมากๆนะครับ แล้วก็พออัพมาเป็น One UI 6 เหมือนกันทั้งคู่เนี่ย แกรู้สึกว่าแอนิเมชันต่างๆ มันมีความกระชับมากขึ้น ก็เลยจะรู้สึกว่าเวลาที่เรามีการเข้าแอปออกแอปอะไรแบบนี้ มันก็จะมีความ smooth ตามมากขึ้นด้วยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ ทีนี้มันจะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของ Peak Brightness หรือว่าเวลาที่เราใช้งานนอกบ้านนะครับ ด้วยความที่ panel หน้าจอของ Samsung Galaxy S23 FE เครื่องนี้เนี่ย Peak Brightness ของเขามันอยู่แค่ 1,450 nit นะ ในขณะที่ Galaxy S23 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 1,750 nit ห่างกันประมาณ 300 nit นะครับทำให้เวลาที่เราออกนอกบ้านเนี่ย Galaxy S23 Plus ก็จะมีความได้เปรียบอยู่นิดหน่อยเนาะ แต่ว่า Typical Brightness ในการใช้งานทั่วๆไปของเราเนี่ย ความสว่างหน้าจอสูงสุดของ 2 ตัวนี้ก็มีความใกล้เคียงกันก็คือทะลุ 1,000 nit เหมือนกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดภายนอกของสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้กันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของงานดีไซน์แล้วก็ตัวหน้าจอด้วยนะ เราจะมาต่อกันที่สเปคภายในตัวเครื่องแล้วก็ Performance ในการใช้งานจริงกันนะครับ พวกสเปคแบบเต็มๆเนี่ยเอาไว้ไปดูในคลิปรีวิวแยกที่แก้วทำไว้ก่อนหน้านี้นะ วันนี้จะโฟกัสที่ชิปเซ็ตแบตเตอรี่ความแรงในการใช้งานเป็นหลักนะครับ เริ่มกันที่ตัวชิปเซตก่อนเลยเนาะ Samsung Galaxy S23 FE เครื่องนี้จะใช้ชิปเซตจากทาง Samsung เองนะครับ เป็น Exynos 2200 นะ ส่วน Samsung Galaxy S23 Plus เครื่องนี้จะใช้ชิปเซตจากทาง Qualcomm เป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวนี้ได้แรมเท่ากันนะอยู่ที่8 กิกนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าแก้วเอาประสบการณ์ในการใช้งานสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้ในช่วงหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาลองเปรียบเทียบกันนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการอ้างอิงตัวเลขจาก benchmark ต่าง ๆ เนาะ เน้นการใช้งานจริงเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานในรูปแบบที่เป็น daily use ทั่ว ๆ ไปเนาะ เล่นโซเชียลมีเดียใช้แอปแชทใช้แอปธนาคาร หรือว่ามีการดูหนังฟังเพลง รวมไปถึงแอปพลิเคชันในการทำงานจากทาง Google เนี่ย สมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้ตอบสนองเราได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ อันนี้แก้วยอมรับแบบตรงๆเลยนะว่าวันแรกที่ได้รู้ว่า Samsung Galaxy S23 FE เครื่องนี้จะได้ใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Exynos เนี่ย ทั้งความหวั่นใจทั้งคำถามในหัวมันแบบโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดนะว่าจะรอดไหมนะ จะร้อนหรือเปล่า จะใช้งานความเข้ากันได้กับแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ย มันจะสู้ Qualcomm Snapdragon ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอได้ลองใช้งานมาประมาณ 1 เดือน แล้วก็ทำรีวิวแรกให้กับทุกคนได้ดูกันไปแล้วเนี่ยคำถามเหล่านั้นอ่ะมันค่อยๆ หายไปเนาะ แล้วยิ่งได้อัปเดตมาเป็น One UI เวอร์ชัน6 เนี่ย มันยิ่งเหมือนกับเป็นมือถือคนละเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับ ความร้อนก็จัดการได้ดีขึ้น battery life ก็จัดการได้ดีขึ้นนะครับ จากตอนแรกที่แก้วทำรีวิวไปเนาะ มันจะอยู่ที่ประมาณแบบ 6 ชั่วโมงครึ่งหน่อยๆ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ทำได้มากสุดที่แก้วเคยลองนะ คือประมาณ 7 ชั่วโมงเกือบจะเท่า Samsung Galaxy S23 Plus เครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการความร้อนเนี่ย ไม่ใช่แค่แบบมาจาก One UI 6 ที่เขาทำได้ดีขึ้นนะ แต่ว่า ใน Samsung Galaxy S23 FE เครื่องนี้เนี่ยเขาได้มีการใส่ Vapor Chamber ขนาดใหญ่มาให้นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่ที่แก้วว่าเนี่ยมันคือแบบเต็มฝาหลังเครื่องตรงนี้เลยนะ เพื่อที่จะสามารถ control ในเรื่องของความร้อน แล้วก็ป้องกันการแบตเตอรี่ไหลเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้ที่เขาบอกมาในตอนแรกว่าใส่มาให้เนี่ยมันส่งผลจริง ๆ ต่อการใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของ Performance ในการเล่นเกมของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้กันบ้างนะครับ ถ้าเอาแบบสั้นๆในภาพรวมเลยนะ รุ่นพี่อย่าง Galaxy S23 Plus ที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 2 เขาผ่านการอัปเดตผ่านการ Optimize เนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากแล้วในตลอด 1 ปีนะครับ ก็จะให้ประสบการณ์ในการใช้งานในการเล่นเกมเนี่ยในภาพรวมที่ดีกว่าในหลาย ๆ เกมนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า Exynos 2200 ที่อยู่ใน Galaxy S23 FE ตัวนี้มันจะเล่นเกมไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นเกมที่ผ่านการ Optimize มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเกมที่แก้วเล่นเนาะ Legend of Neverland Blue Archive หรือว่าจะเป็น Moonlight Sculptor เนี่ย พวกกราฟิก setting ต่างๆ สามารถจะปรับได้ในระดับสูงสุด แล้วก็มี frame rate ที่ 60 fps แบบนิ่ง ๆ เลยนะครับ การจัดการพลังงานก็ทำได้ดีไม่ต่างกันเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่ Galaxy S23 FE เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะออกมานะครับทำให้ยังมีเกมหลาย ๆ เกมนะ ที่ยังไม่ได้รับการ Optimize มาแบบ 100%นะครับ ก็เลยทำให้ในบางครั้งที่เราเล่นเนี่ย ประสบการณ์ที่ได้อาจจะยังไม่ได้เทียบเท่ากับรุ่นพี่นะ ซึ่งทาง Samsung เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการ work กับผู้พัฒนาเกมอยู่ตลอดนะ เพื่อที่จะมีการปรับปรุงมีการ tuning ตัวซอฟต์แวร์ ให้สามารถจะส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับพวกเราได้อยู่ตลอดนะครับ อดใจรอกันสักนิดนึงนะ ตอนนี้ก็จบ part รายละเอียดภายนอกตัวเครื่องแล้วก็ Performance ในการใช้งานจริงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาต่อกันที่กล้องถ่ายภาพกันเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่า part นี้เป็น part ที่แบบแก้วค่อนข้างหนักใจเหมือนกันนะครับ ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ เพราะว่าแค่ระยะของตัวเลนส์คุณภาพของเซ็นเซอร์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพของ 2 รุ่นนี้เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ฟีเจอร์ในการถ่ายภาพเนี่ยต่างกันแค่ประมาณ 2-3 ฟีเจอร์เท่านั้นเองนะ แต่ว่าก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับในการแบบเก็บพวก insert แล้วก็ทดสอบตัวกล้องมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เราไปเริ่มดูกันที่สเปคของตัวกล้องของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้กันก่อนเลยนะ ชุดกล้องหลังของ Samsung Galaxy S23 Plus และ Galaxy S23 FE นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเช่นเดียวกันนะ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 1.8 นะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL GN3 เหมือนกันด้วยนะ แล้วก็ตัวกันสั่น OIS เนี่ยก็มีเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับ กล้องตัวต่อไปก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.2 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าองศาในการรับภาพเนี่ย Galaxy S23 FE จะมีองศาในการรับภาพที่มากกว่านะ อยู่ที่ 123 องศานะครับ ในขณะที่ Galaxy S23 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 120 องศานั่นเองนะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายนะครับ อย่างกล้อง Telephoto 3x ตัวนี้ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันมากนะครับ Galaxy S23 Plus เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนะ มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 ส่วน Galaxy S23 FE เนี่ยเซ็นเซอร์จะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะ แต่ว่าค่า f-stop เนี่ยเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 2.4 ระบบโฟกัสเป็น PDAF แล้วก็มีกันสั่น OIS ให้เหมือนกันนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นสเปคของกล้องหลังทั้ง 3 ตัวในสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้กันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันเลยนะ เริ่มกันที่กล้องหลักก่อนเลยนะครับ โดยที่ทั้งคู่เนี่ยจะใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL GN3 เหมือนกันนะ มีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ค่า f-stop เนี่ยอยู่ที่ 1.8 นะครับสำหรับกล้องหลักของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของคุณภาพไฟล์ Dynamic Range Character ของภาพที่ได้เนี่ย อันนี้จากใจคนที่ใช้ Galaxy S23 Plus มาเกือบ 1 ปีเต็มๆแบบแก้วนะ ไม่มีตรงไหนจริงๆที่กล้องหลักของ Galaxy S23 FE เนี่ยจะสู้ Galaxy S23 Plus ไม่ได้นะครับ ยิ่งพออัปเดตเวอร์ชันมาเป็น One UI 6 แล้ว พวกปัญหาที่เราเจอในช่วงแรกๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการ noise ที่ยังไม่ได้ดีมาก แล้วก็ระบบโฟกัสที่เคยช้าในบางจังหวะเนี่ย ตอนนี้คือหายสนิทหมดแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ยังมีความแตกต่างกันอยู่ก็คือในเรื่องของโทนสีนั่นเองนะสำหรับ Galaxy S23 Plus เนี่ย โทนสีฟ้าจะค่อนข้างแบบมีการ boost สีฟ้าขึ้นไปสดมากๆนะ แต่ว่า Galaxy S23 FE เนี่ยจะมีความอมเหลืองหน่อยๆ แล้วก็สีสันของภาพที่ได้เนี่ยจะไม่ได้มีการ boost ความสดขึ้นไปอะไรมากมายนักนะครับ ซึ่งหลังๆเนี่ยพอแก้วใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้คู่กันมานะ แก้วจะเริ่มรู้สึกว่าแก้วชอบโทนสีของ Galaxy S23 FE ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait กันบ้างนะ ใน Galaxy S23 FE แล้วก็ Galaxy S23 Plus เนี่ยเราสามารถใช้งานในการถ่ายภาพ Portrait ได้ทั้งหมด 3 ระยะด้วยกันนะครับ ก็คือ 1x 2x แล้วก็ 3x นะ โดยที่คุณภาพไฟล์ในระยะ 1x กับ 2x เนี่ยทำได้ดีใกล้เคียงกันมากๆนะครับ skin tone ของ Galaxy S23 FE เนี่ยจะมีความอมเหลืองมากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าการตัดขอบละลายฉากหลังการทำเบลอฉากหลังต่างๆเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราถ่ายภาพ Portrait ในระยะ 3x เนี่ย อันนี้แก้วต้องบอกว่าคุณภาพไฟล์แล้วก็ความรวดเร็วในการโฟกัสเนี่ย Galaxy S23 Plus ยังทำได้ดีกว่าอยู่พอสมควรนะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากว่าคุณภาพของเซ็นเซอร์ telephoto ใน Galaxy S23 Plus เนี่ยมันมีระดับที่สูงกว่านั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วปัญหาในการโฟกัสช้าของโหมด Portrait 3x ใน Galaxy S23 FE เนี่ยมันแก้ได้ง่ายๆนะครับ แค่เราแตะเลือกจุดโฟกัสเองเนี่ยกล้องก็จะจับโฟกัสได้อย่างรวดเร็วแล้วไม่ต้องรอให้มัน auto อยู่ตลอดเวลาก็ได้นะครับไหนๆพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait กันไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่กล้อง telephoto 3x ของสมาร์ทโฟน 2 ตัวนี้กันบ้างนะ อย่างที่แก้วได้บอกไปตอนแรกนะครับว่า คุณภาพเซ็นเซอร์กล้อง telephoto 3x เนี่ย Galaxy S23 Plus จะอยู่ในระดับที่สูงกว่านะ แล้วก็มีความละเอียดที่มากกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเอามาใช้งานในการถ่ายภาพตามปกติแล้วเนี่ย ความรู้สึกของแก้วนะคือคุณภาพไฟล์เอย Dynamic Range เอยแล้วก็ลักษณะในการแบบเพิ่มสีสันการ post process ไฟล์ภาพต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ จะมีเรื่องเดิมก็คือโทนสีที่ Galaxy S23 FE เนี่ยจะมีความอมเหลืองมากกว่านั่นเองนะ อย่างเวลาที่แก้วหยิบออกมาใช้ในการถ่ายภาพ street ถ่ายภาพงานสถาปัตยกรรมไปจนถึงการถ่ายภาพอาหารต่างๆเนี่ยสองตัวนี้เป็นเลนส์ telephoto 3x ที่แก้วไว้ใจได้ทั้งคู่นะครับ ให้ perspective ที่ดีมี depth of field ที่สวย แล้วก็ระยะในการโฟกัสใกล้สุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1 ฟุตเท่านั้นเองนะ ทีนี้จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่แก้วว่าหลายๆ คนน่าจะสงสัยกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการซูมนั่นเองนะ เวลาที่เราใช้ Space Zoom ที่มากกว่าระยะ Optical ขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ย Galaxy S23 FE เนี่ยทำแก้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ เพราะว่าในการซูมระยะมากกว่า 3x ในระดับสัก 10x 20x 30x เนี่ย คุณภาพไฟล์ที่ได้นะ แก้วบอกเลยว่าไม่ต่างจาก Galaxy S23 Plus เลยทำเอาคนที่ใช้ Galaxy S23 Plus มาตั้งแต่ช่วงต้นปีแบบแก้วเนี่ย แอบน้อยใจเหมือนกันนะ เพราะว่า Galaxy S23 FE เนี่ย ประหยัดเงินไปเป็นหมื่นแต่ว่าซูมได้คุณภาพเท่ากันซะงั้นนะครับ อันนี้ขอแสดงความยินดีกับคนที่มาซื้อที่หลังด้วยนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่กล้อง Ultra Wide Angle ในสมาร์ทโฟน 2 ตัวนี้กันบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราดูกันในเรื่องของคุณภาพไฟล์ Dynamic Range แล้วก็การทำ Auto HDR ต่างๆ เนี่ย ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งก็คือ Auto White Balance เนี่ยสองตัวนี้จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็น Galaxy S23 Plus เนี่ยมันจะมีความอมฟ้าอยู่พอสมควรนะ ยิ่งเวลาเข้าที่ที่มันเป็นที่แสงน้อยเนี่ย มันจะยิ่งฟ้ามากขึ้นนะครับ ในขณะที่ Galaxy S23 FE เนี่ย เวลาเข้าที่แสงน้อยนะครับ จะให้สีสันที่ดันตรงกว่ารุ่นพี่ซะงั้นนะ อันนี้คือแบบแอบตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนที่ได้ลองรอบหลังเนาะ แล้วก็ในเรื่องขององศาในการรับภาพเนี่ย Galaxy S23 FE จะมีองศาในการรับภาพที่มากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าการที่มันกว้างมากกว่าเดิมเนี่ย มันก็ทำให้ได้ distortion หรือว่าการบิดเบี้ยวตามขอบภาพเนี่ยเข้ามามากกว่าเดิมด้วยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ low light photography หรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้างนะ Galaxy S23 FE แล้วก็ Galaxy S23 Plus เนี่ยสามารถใช้งาน Night Mode นะครับได้ในกล้องหลังทุกระยะเลย เนื้อไฟล์คุณภาพในการจัดการ noise ต่างๆเนี่ยรวมไปถึงการ boost ความสว่างขึ้นมา ถือว่าทำได้ดีใกล้เคียงกันทุกๆ กล้องเลยนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ 2 จุดที่แก้วรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนะ จุดแรกก็คือระยะเวลาในการลากชัตเตอร์สำหรับ Night Mode เนี่ย Galaxy S23 FE จะนานกว่า Galaxy S23 Plus อยู่ประมาณ 1 วินาทีนะครับ แต่ว่า Output ของไฟล์ที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะ แล้วก็จุดต่างอีกจุดหนึ่งก็คือการโฟกัสในกล้อง telephoto 3x ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย Galaxy S23 Plus จะมีความแม่นยำมากกว่า แล้วก็ รวดเร็วมากกว่านะครับ นอกนั้นก็ถือว่าทำได้ดีพอๆกันนะ เวลาที่เราไปถ่ายภาพ Portrait ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย อย่างที่แก้วบอกไปตอนแรกเนาะ ถ้าเกิดเป็น Galaxy S23 FE เนี่ย บางที Auto Focus มันเข้าช้าใช่ไหม เราก็ใช้การแตะโฟกัสช่วยก็ได้นะครับ ถ้าใครเคยได้ดูรีวิว Galaxy S23 FE จากแก้วไปน่าจะพอจำกันได้เนาะว่าแก้วเคยบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยถ่าย Expert RAW เหมือนกับรุ่นพี่ Galaxy S23 Plus ไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าตอนนี้พออัปเดตขึ้นมาเป็น One UI 6 ได้มีการเพิ่ม RAW File เนี่ยเข้ามาให้ในตัวแอปกล้องของ Galaxy S23 FE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ Expert RAW นะครับ RAW File ตัวนี้จะอยู่ในโหมด Pro ของแอปกล้องปกติเลยนะ โดยที่คุณภาพของ RAW File ใน Galaxy S23 FE เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็น Computational RAW นะครับ ก็คือเหมือนกับ Expert RAW นั่นแหละ แค่ไม่ต้องมีแอปแยกออกมาเท่านั้นเองนะครับ ความยืดหยุ่นของตัวไฟล์ เวลาที่เราเอามาขุดรายละเอียดทีหลังหรือว่าดึงไฮไลท์กลับมาขุด Shadow เพิ่มเนี่ย ถือว่าทำได้ดีใกล้เคียงกันมากๆนะ แต่ว่าจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แก้วรู้สึกว่า Expert RAW ใน Galaxy S23 Plus เนี่ยยังทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดการ noise นั่นเองนะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราใช้กล้องหลักอ่ะมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเวลาที่เราใช้ RAW File ในกล้อง Telephoto หรือว่าในกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยจะเห็นผลความแตกต่างได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ คนที่เคย process ไฟล์ RAW เป็นอยู่แล้วเนี่ย จุดนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แก้วแค่บอกว่า noise มันเยอะกว่าเท่านั้นเองนะ ดูภาพนิ่งในกล้องหลังของสมาร์ทโฟน 2 ตัวนี้กันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาดูภาพนิ่งจากกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า resolution ของเซนเซอร์ในกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน 2 ตัวนี้จะไม่เท่ากันนะ Galaxy S23 FE เนี่ยกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 นะครับ แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 26 มิลลิเมตรนะ ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ แล้วก็ Galaxy S23 Plus เนี่ย ความละเอียดของกล้องหน้าจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.4 เหมือนกัน แล้วก็มี focal length เนี่ยอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่แก้วได้ใช้งานกล้องหน้าของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้มาหลายเดือนแล้วเนี่ย สิ่งที่แก้วค้นพบก็คือ ถ้าเราเทียบในเรื่องของความหวานหรือว่าความ beauty นะ Galaxy S23 FE เนี่ยจะมีความหวานมากกว่านะครับ ส่วน Galaxy S23 Plus ถ้าเกิดเราต้องการจะได้ความหวานที่เท่ากันเนี่ย จะต้องมีการเพิ่มระดับของการ beauty เนี่ยมากขึ้นไปเกินระดับ 5 เลยนะครับ หรือว่าตัว Skin Smooth เนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นไปเกือบสุดนั่นเองนะ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นภาพนิ่งกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาต่อกันที่การถ่ายวิดีโอกันบ้างนะ Samsung Galaxy S23 FE แล้วก็ Galaxy S23 Plus เนี่ย resolution ในการถ่ายวิดีโอสูงสุดก็คือ 8K นั่นเองนะ แต่ว่า frame rate จะมีความแตกต่างกันนะครับ Galaxy S23 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 30 fps ส่วน Galaxy S23 FE จะอยู่ที่ 24 fps นะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงนะว่า 8K เนี่ยแก้วไม่ได้ใช้หรอก โดยส่วนใหญ่แล้วแก้วจะใช้เป็น 4K 30 fps นะ ซึ่งสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถจะใช้งาน 4K 30 fps เนี่ยได้ในทุกกล้องนะครับ ทุกระยะไม่เว้นแม้แต่กล้องหน้าด้วยนะ ทีนี้ในเรื่องของคุณภาพไฟล์วิดีโอของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แก้วต้องบอกว่า Galaxy S23 FE เนี่ยหายใจรดต้นคอ Galaxy S23 Plus แบบชิดๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นในกล้องหลักนะ เราแทบจะไม่เห็นความแตกต่างเลยก็ว่าได้นะครับ เนื้อไฟล์ดี frame rate ดี การกันสั่นก็ทำได้ดีมากๆนะ แต่ว่าในที่แสงน้อยอะไรแบบนี้ Galaxy S23 Plus อาจจะทำได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าในภาพรวมไม่ต่างกันมากนะ ส่วนจุดที่จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างแบบชัดเจนนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้โหมดวิดีโอในการถ่ายภาพด้วยกล้อง Telephoto 3x หรือว่าในกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย ถ้าเป็นที่ที่แสงมันไม่ได้ดีพอนะ เราจะเจอ noise ได้ง่ายอยู่บ้างนะครับสำหรับ Galaxy S23 FE นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นใน Galaxy S23 Plus เนี่ยใสแทบจะทุกเวลาเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ Portrait Video หรือว่าวิดีโอละลายฉากหลังนะ Galaxy S23 FE เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวไหนก็ตามนะครับ Resolution สูงสุดจะอยู่ที่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นนะ แต่ว่าใน Galaxy S23 Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 4K 30 fps ในทุกกล้องเลยนะครับ รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะ ซึ่งจุดนี้แก้วต้องบอกว่าถ้าในมุมมองส่วนตัวของแก้วเนี่ย แก้วมีโอกาสได้ใช้โหมดเนี้ยค่อนข้างบ่อย เป็นแก้วเองแก้วจะเลือก Galaxy S23 Plus ไปเลยเนาะ เพราะว่าในการทำงานที่เวลาที่เราแบบออกไปทำงานนอกบ้านแล้วเราไม่ได้พกกล้องตัวใหญ่ๆไปเนี่ย การใช้โหมด Portrait Video มันจะให้ลุคที่เหมือนกับกล้องจริงๆได้มากกว่านั่นเองนะครับ วิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่แก้วถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy S23 FE นะ ที่ความละเอียด 4K 30 fps นะครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ใช้โหมด Portrait Video ละลายฉากหลังนะ เป็นโหมดวิดีโอ auto แบบปกติเลยนะครับทุกคนลองดูสภาพแสงเวลามันเปลี่ยน อันนี้แก้ว pan ไปรอบๆให้ดู อันนี้คือหน้าบ้านเลยนะ นี่ประมาณนี้ คือสิ่งที่แก้วชอบในกล้องหน้าของ Galaxy S23 FE เนี่ย คือ skin tone นะครับ มันค่อนข้างจะมีความแบบดูสมจริง แล้วก็สีสันไม่ได้สดมากเหมือนกับรุ่นพี่ของเขา Galaxy S23 Plus นะ ตัวนั้นเนี่ยจะมีการ boost สี skin tone ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พวกความคมรายละเอียดต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดีไม่แพ้กับรุ่นพี่เลยนะ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Samsung Galaxy S23 FE คู่กับ Samsung Galaxy S23 Plus นะครับ ในมุมมองของแก้วนะ ถ้าเกิดเป็นคนที่เน้นใช้งานทั่วไป แล้วก็เน้นในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ย จากใจคนที่ใช้ Galaxy S23 Plus มาตลอด 1 ปีเนี่ย ถ้าเป็นสาย auto ไม่ได้ใช้ Expert RAW นะ ซื้อแค่ Galaxy S23 FE ก็เพียงพอแล้วนะครับ เซ็นเซอร์กล้องหลักคุณภาพเดียวกัน กล้องซูมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมี resolution ที่ต่ำกว่านิดหน่อยเนาะ แต่ว่าเวลาที่เราไปซูมไกลในระยะแบบ 10x 20x 30x เนี่ยคุณภาพที่ออกมาไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพ Portrait เนี่ย การปรับ Beauty การละลายฉากหลัง ระยะในการถ่ายภาพ Portrait ก็ถ่ายได้ในระยะเดียวกันนะครับ คือถ้าเกิดเราเน้นในการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็เป็นสาย auto เป็นหลักไม่ได้ต้องการจะใช้ Raw File ไม่ต้องการจะใช้พวก Pro Feature ต่างๆ เนี่ย Galaxy S23 FE คือมันแบบมันเหลือมากๆแล้วอะใช้คำนี้ละกันนะครับ
แล้วก็ Performance การใช้งานตัวเครื่องในภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแรงในการประมวลผล ฟีเจอร์ในการใช้งานไปจนถึงในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย ตั้งแต่อัปเดตมาเป็น One UI เวอร์ชัน6 นะ แก้วบอกเลยว่าสูสีกับรุ่นพี่ Galaxy S23 Plus มาก ๆ ในราคาที่ถูกกว่าเป็น10,000 บาทเลยนะครับ จุดนี้คุ้มค่ามากเลยนะ
สำหรับราคาของสมาร์ทโฟน 2 รุ่นนี้ในตัวเริ่มต้นนะครับ Galaxy S23 FE รุ่น RAM 8 GB Storage 128 GB ราคาจะอยู่ที่ 22,900 บาทนะครับ แล้วก็ Galaxy S23 Plus ในรุ่นเริ่มต้น RAM 8 GB Storage 256 GB ราคาจะอยู่ที่ 37,900 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้กับสมาร์ทโฟน 2 เครื่องนี้นะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ